ส่วนด้านบนเวทีตรงนี้ก็ยังมีทีมงานนักดนตรีอีกมากมายที่มาร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้ทุกครั้ง
ที่ ทุกครั้งที่ทำ
ทุกครั้งเลยนะคะ ทีมงานนักดนตรีของเราในในบ้านเราเนี่ย
เราจะ
บ้านเราก็คือฉะเชิงเทราเนี่ยค่ะ
เราจะช่วยจังหวัดอะไรก็แล้วแต่
ใช่ หลายคนที่มาไม่ได้มาก็แล้วแต่บางคนติดภารกิจเราไม่ว่ากันอยู่แล้วนะคะแต่ทุกคนก็มาด้วยด้วยใจไม่ว่าจะเป็นทีมงานต่างๆจิตอาสาเลย
มาหมด ครับ เขาเรียกว่านักดนตรีจิตอาสา ใครว่างก็มาใครว่างก็มาช่วยกันเดี๋ยว
ใช่แล้วค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราหันไปมองนิดนึงแล้วกันตอนนี้อ๋อ
ทีมงานดี เอ็กซ์ไอ
ดีเอ็กซ์ ไอนะคะดี
อ่า ดีเอ็กซ์ไอ
เอ็กซ์ไอ นำทีมโดยโก้นะครับ
นะครับก็เดี๋ยวจะได้ ฟัง ดี เอ็กซ์ ไอ เล่นกันบ้างนะครับวันนี้หลายวงนะฮะหลายวงที่มานั่งรออยู่นะครับเดี๋ยวเราสลับสับเปลี่ยนกันไปแล้วก็จะผัดกันเล่น
ครับผม ใช่แล้วค่ะแล้วก็ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ด้วยที่ใส่กล่องตรงนี้นะกับกล่องรับบริจาคของเรานะคะท่านใดสะดวกเป็นเงิน
เดี๋ยวประมาณ สี่ทุ่มกว่า
ครับ
สี่ทุ่มกว่า
และก็ข้าวของยังมากันได้เรื่อยๆนะคะท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะขอบคุณตังวิดีโอด้วยนะครับกับการไลฟ์สดตรงนี้เพื่อส่งข่าวแล้วก็ส่งต่อไปยังพี่น้องทุกท่านที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับอ่ะแล้วขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านด้วย
ครับ
ที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะที่รวบรวมนำเงินมาร่วมบุญด้วยกันวันนี้ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบบาทขอบคุณมากๆเลยนะครับ
โอ้โห มากมายนะครับเพราะว่าขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเครื่องใช้ต่างๆและที่ประทับใจคือไม้กวาด
ครับ ครับ ไม้ขวาด
อย่าอย่ามองข้ามสิ่งของแบบนี้มันเป็นมันสำคัญจริงๆครับ
โอ้จริงทุกอย่าง ตอนนี้ทุกอย่างเหมือนมันเริ่มต้นใหม่หมดเลย
ใช่
เออผงซักฟอกเอยอะไรเอยทุกอย่างไม้ขวาดโอ้โหผ้าไม้
โอ้โห
ผ้าเช็ดอย่าว่าอะไรผ้าเช็ดพื้นยังยังจำเป็นเลยตอนนี้ยังสุดยอดต้องใช้เยอะมากแล้วเช็ดเท่าไหร่ก็ไม่รู้เช็ดเท่าไหร่ไม่รู้จะพอนะคะรองเท้าเสื้อผ้าก็ขอให้เป็นของที่มันไปแล้วมันใช้งานได้
จำเป็นครับ ใช้ได้ทุกอย่าง
จริงๆฮะมันใช้ได้ทุกอย่างนะคะอาหารแห้งอะไรที่มันไม่ไม่ไม่บูดไม่เสียไม่เน่านะเราก็ได้ส่งไปนะคะ
ทุกอย่างครับ ครับ
ทางพี่เป้งก็ได้ประสานงานติดต่อทางทางฝั่งภาคใต้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าเราจะไปตรงจุดไหนกันบ้างนะคะวันนี้ก็หวังว่าทั้งสองคันรถนี้รถขนส่งตู้ทึบตรงนี้ก็ขอให้เต็มคันรถพอดิบพอดีค่ะแล้วเราก็จะส่งมอบต่อกันไปนะครับตอนนี้ด้านหลังเวทีของเราตรงนี้ด้านบนเวทีตรงนี้น่าจะพร้อมกันอีกหนึ่งทีมงานแล้วนะคะกับทีมงาน
โอ้ เต็มคันรถ
The Excite ช่วงนี้มอบความบันเทิงกันในช่วงต่อไปนี้จ้า
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะฮะ เด็กไซส์ให้ผมมาช่วยร้องแจมหน่อยนะครับผม บอกว่าอยู่ในกลุ่มที่ยุค เก้าสิบ แล้วกันนะครับ กับเพลงผลงานเพลงเก่าๆนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ เพราะตัวฉันเอง ไม่อาจทำตามใจเธอทุกอย่าง เหมือนคนมีกรีดกรานใจเป็นรอยแผล ให้เราเจ็บช้ำ เพราะตัวฉันเอง ให้เหตุการณ์เลวร้ายลงทุกที ฉันทำได้เท่านี้แต่ไม่ดีพอที่เธอต้องการ ไม่อยากให้เธอร้องไม่อยากให้เธอเจ็บ ไม่อยากให้เธอทุกข์ใจไปมากกว่านี้ เพื่อทนไปเสียเวลาเปล่า ช้าหรือเร็วก็ปวดร้าว เพื่อทนไปเสียเวลาเปล่า เจ็บเพียงครั้งเดียว ทิ้งฉันไปดีกว่า ส่วนตัวฉันยอมทรมาน เพราะตัวฉันเอง ไม่อาจเป็น อย่างใจเธอต้องการ ชั่วและดีประสานนานจนเป็นช้ำเกินจะเปลี่ยนแปลง ไม่อยากให้เธอร้องไม่อยากให้เธอเจ็บ ไม่อยากให้เธอทุกข์ใจมากไปกว่านี้ เพื่อทนไปเสียเวลาเปล่า ช้าหรือเร็วก็ปวดร้าว เพื่อทนไปเสียเว ลาเปล่า เจ็บเพียงครั้งเดียวทิ้งฉันไปดีกว่า ส่วนตัวฉันยอมทรมาน เธอไม่เสียเวลาเปล่า ช้าหรือเร็วก็ปวดร้าว เธอไม่เสียเวลาเปล่า เจ็บเพียงครั้งเดียวทิ้งฉันไปดีกว่า ส่วนตัวฉันยอมทรมาน ส่วนตัวฉันยอมทรมาน ส่วนตัวฉัน ยอม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต่างคนเข้าใจ ต่างก็เรียนรู้ทุกอย่างในสองเรา แค่มองสายตาก็พอรู้ใจมีเธอมีฉัน ก็เป็นความหมายให้ใจผูกพัน ให้เรารักกัน ทุกๆนาที สิ่งเดียวที่มี นั่นก็คือรักยิ่งใหญ่ที่ให้เธอแต่วันนี้เราไม่ควรพบกันเพราะฉัน ไม่ดี เหตุการณ์วันนั้น ต่างจากวันนี้ และเรารู้ดี ว่าต้องทำใจ ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตา เท่านั้น รักที่เก่ เหมือนโดนกันขวาง ทางไปอย่าเลยอย่ารู้ว่าฉันขาดเธอจะเป็นอย่างไร แค่รู้ไว้ว่าโลกทั้งใบ จะให้เธอคนเดียว เอาเป็นโยกลับมาฝากกันนะครับผม เดี๋ยวสักครู่จะสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนี้แล้วกันนะครับ เหตุการณ์วันนั้น ต่างจากวันนี้แต่เรารู้ดี ว่าต้องทำใจ ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตา เท่านั้น รักที่มีกันเหมือนโดนกันขวางทางไปอย่าเลยอย่ารู้ ว่าฉันขาดเธอจะเป็นอย่างไร แค่รู้ไว้ว่าโลกทั้งใบ จะให้เธอคนเดียวต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตา เท่านั้น รักที่กันเหมือนโดนกันขวางทางไปอย่าเลยอย่ารู้ว่าฉันขาดเธอจะเป็นอย่างไร แค่รู้ไว้ ว่าโลกทั้งใบ จะให้เธอคนเดียว โอเคนะอีกสักเพลงหนึ่งนะก่อนที่จะเปิดงานอย่างเป็นทางการกันด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม งานเพลงจากพี่เสือธนพลนะครับผม ก็เหมือนเรือน้อย ฝ่ามรสุม ก็เหมือนดังว่าว ขาดผิวตามลม มีความทรงจำมีความคืนคง ใครกันจะทนให้ชีวิตนี้ เป็น เคยเป็นอย่างฉันบ้างหรือเปล่า พ่อแม่เธอบอกกันทุกวัน เธอเป็นอย่างฉันบ้างหรือเปล่า ครอบครัวแตกร้าวไม่ต้องการอย่าไปจากฉันได้ไหม อยู่กับฉันเพราะฉันไม่มีใคร พอใจจากเธอตรงนี้แต่รักที่มันหายไป ช่วยเติมช่องว่างในหัวใจ ยอมรับเธอ คือคนสุดท้ายที่ฉันมี เรื่องราวของฉัน เธอรักได้ไหม สิ่งที่ฉันเป็น ยิ่งกว่านิยาย เธอคือความรัก ที่มันขาดหาย หากขาดเธอไป ฉันคงไม่เหลือ ใคร เธอเป็นอย่างฉันบ้างหรือเปล่า พ่อแม่เธอบอกกันทุกวัน เคยเป็นอย่างฉันบ้างหรือเปล่า ครอบครัวแตกร้าวไม่ต้องการอย่าไปจากฉันได้ไหม อยู่กับฉันเพราะฉันไม่มีใคร พอใจจากเธอตรงนี้แต่รักที่มันหายไป ช่วยเติมช่องว่างในหัวใจ ก็เพราะเธอคือคนสุดท้าย อย่าไปจากฉันได้ไหม อยู่กับฉันเพราะฉันไม่มีใคร พอใจจากเธอตรงนี แทนรักที่มันหายไป ช่วยเติมช่องว่างในหัวใจ ก็เพราะเธอคือคนสุดท้ายที่ฉันมี โอ้ขอบคุณพี่ตุ๋มมากนะครับแหมร้องเสียงประสาน ขอบขอบคุณไลฟ์สดด้านหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ทีมงานต่างๆนะครับ มากมายกันเลยทีเดียวที่มาร่วมกันวันนี้ ยังไงก็ร่วมกันบริจาคนะคนละนิดคนละหน่อยนะรวมกันเยอะๆ